สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกท่าน วันนี้พบกับครูมิกโนบุญเงินเมยนะครับ ครูจะมาสอน เรื่องการเดาะบอลนะครับ การเดาะบอลเนี่ยเป็นทักษะพื้นฐานนะครับของการเล่นฟุตบอลนะครับนักเรียนเดาะบอลคล่องนะครับ นักเรียนก็จะเล่นกับลูกฟุตบอลได้คล่องนะครับผมสำหรับใครที่ยังเดาะไม่เป็นหรือคนที่เดาะเป็นแล้วแต่ยังไม่เก่งนะครับ ครูมีเทคนิคนะครับมาสอนนะครับ เพื่อที่ให้นักเรียนเดาะบอลได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หรือเดาะบอลเป็นเลยนะครับ อ่าดูขั้นตอนนี้นะครับ ให้นักเรียนใช้ขาทั้งที่ถนัดก่อนนะครับ เท้าถนัดนะครับ เดาะหนึ่งครั้งแล้วจับนะครับ นี่ครับจับทำอย่างนี้สิบเซตนะครับ พอสิบเซตแล้วเนี่ยนักเรียนเริ่ม control บอลได้แล้วเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นเดาะสองทีแล้วจับนะครับ หนึ่งสองจับนะครับ หนึ่งสองจับนะครับ หนึ่งสองจับนะครับนักเรียน control บอลได้แล้วนะครับสองทีเนี่ยนะครับ ก็เพิ่มเป็นสามทีสี่ทีไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้นะครับสิบเซตนะครับหนึ่งครั้งสิบเซตสองครั้งสิบเซตสามครั้งสิบเซตสี่ครั้งสิบเซตนะครับถ้านักเรียนคล่องแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสองเท้าสองเท้าเราก็มาเริ่มเหมือนกันนะครับหนึ่งสองแล้วก็จับนะครับ หนึ่งสองจับนะครับดู หนึ่งสองจับนะครับ หนึ่งสองจับนะครับอ่าถ้าเรียนคล่องแล้วนะครับก็ ใช้สี่ทีนะครับหนึ่งสองสามสี่จับนะครับ หนึ่งสองสามสี่จับนะครับ อันนี้เราใช้ หลังเท้าก่อนนะครับ ให้เรียนทำนี้นะครับสิบเซตสิบเซตไปเรื่อยนะครับ แล้วนักเรียนก็จะเดาะบอลเก่งนะครับนักเรียนอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มาโรงเรียนมีเวลาว่างครับ ถ้าบ้านนักเรียนมีลูกบอลนะครับ หยิบขึ้นมานะครับ แล้วก็มาทำแบบฝึกที่ครูสอนนักเรียนไปนะครับ แล้วเปิดเทอมเรามาเจอกันนะครับ ใครเดาะบอลได้มากที่สุดครูมีรางวัลให้นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ สวัสดีครับนักเรียนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หนึ่งสองสาม โอเค